เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศครับ อัปเดตข้อมูลจริงซื้อขายจริงที่ตลาด เช้าวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับ <coughs> ช่วงนี้ราคาวัวก็ผันผวนอยู่นะครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง 115 บวก 120 ก็นะครับ ยังอ่อนๆเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ท 5,000 เพดาน 7,000 นะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง 125 บวก 130 สาวน้อยลอยเลี้ยงนะครับ ก็มีเหวี่ยงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนมากก็คงที่นะครับ ส่วนใหญ่ยังนะครับ สตาร์ท 7,000 เพดาน 13,000 นะครับ สาวน้อยลอยเลี้ยงสวยๆ ตัวดำๆ เครื่องแดงๆ ก็ไม่ใช่ <laughs> ตัวแดงๆ เครื่องดำๆ นะครับ 13,000 นะครับ เพดาน 13,000 นะครับ สำหรับลอยเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็หลั่งไหลกันเข้ามาซื้อวัวเลี้ยงกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เกิดสภาพคล่องขึ้นนิดหน่อยนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโครงนะครับ ไทยกลางวัวไทยไทยกลางนะครับ สตาร์ท 5,000 เพดาน 10,000 นะครับ ส่วนมากได้ขายกัน 7,000 นะครับ 7,000 นะครับ ไทยกลางวัวผอมนะครับ ได้ขายกัน 7,000 นะครับ สาวใหญ่สูง 135 นะครับ กับไทยกลางลอยเนื้อนะครับ ลอยเนื้อไทยกลางก็นะครับ อยู่ประมาณ 15,000 16,000 หมื่นนะ 13,000 ถึง 15,000 นะครับ อ้วนมากก็ดีดขึ้น 16,000 ได้อยู่นะครับ อยู่ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 นะครับ ที่ตลาดนะครับ ที่ตลาด ราคาขายออกที่ตลาดนะครับ บราห์มันนะครับ สูง 145 บวกนะครับ สูง 140 145 นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 16,000 18,000 20,000 ครับ 16,000 18,000 นะครับ ส่วนใหญ่จะเพดาน 18,000 นะครับ มีเนื้อมีหนังหน่อยนะครับ ลอยเนื้อลอยใหญ่นะครับ ลอยเนื้อไซส์ XL นะครับ 140 ถึง 150 นะครับ ไซส์ 140 ถึง 150 นะครับ นะบางๆหน่อยนะครับ ก็20,000 22,000นะครับ ตัวบางๆหน่อย20,000 22,000นะครับ ไซส์ oversize oversize นะครับ XXL นะครับ oversize XXL นะครับ สูง145บวก150หนาๆนะอ้วนๆแม่หมันใหญ่ๆนะครับ 33,000นะครับ140 145 150นะ150บวกๆนะครับ ใหญ่ๆหนาๆนะครับอ้วนๆแม่หมันอ้วนๆตับๆ33,000นะครับ 33,000บางตัวก็ข้ามแตะหลักสี่ได้อยู่นะครับ สูง160ก็40,000ครับ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้เมื่อวานมีตัวผู้ตัวใหญ่เข้าสนามนะครับที่ผ่านตายเห็น2ตัวนะครับได้ขาย50,000 101,502ตัว101,502ตัวตัวละ50,000นะครับ ตัวละ50,700 50,000 50,700หนุ่มใหญ่สูง170นะครับ หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยสูง170นะครับ อายุประมาณ3ปี 2-3 ปีนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆนะครับ ประมาณ3ปีขึ้นนะครับ ไม่ได้เปิดดูฟันน่าจะไม่เกิน ฟันแท้2คู่นะผมว่านะดูจากเนื้อหนังแล้วนะ ดูจากสภาพแล้วนะมันเป็นวัวหนุ่มนะครับแต่หนุ่มใหญ่จริงๆครับ นะช่วงนี้ก็นะครับผันผวนจริงๆนะครับ เวียดนามก็ยังมีซื้อประปรายนะครับใกล้จะหมดนะครับใกล้จะ deadline แล้วนะครับอาทิตย์หน้าน่าจะเดี๋ยวต้องดูอาทิตย์หน้าก่อนว่ายังมีซื้อได้ไหมแต่ว่าซื้อเอาออกไม่ได้อีกนะครับ